สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวนพี่นกน้อยอีกแล้วฝนตกไหมวันนี้ที่บ้าน
วันนี้ฝนตกนะคะ ตกแต่เช้าเลย
เนาะ อากาศเริ่มหนาวด้วย
หนาวแล้วค่ะ
ทางบ้าน FC หนาวไหม เอ๊ะบอกว่าแมวบ้างนะคะเดี๋ยวป้าแมวแนะนำเบอร์ก่อนนะคะนี่โอ้โหวันนี้มี อะไรเนี่ยค่าส่งเหมา EMS 60 บาทโอน ถ้าโอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นแบบโอนนะคะ
อ๋อเป็นแบบโอนส่งแบบ EMS เนาะ
ค่ะ
60 บาทแล้วปลายทางมีหรือยังจ๊ะ
ปลายทาง
เดี๋ยว ปลายทางมีหรือยังคะ นี่นะคะท่านผู้ชม อ๋อคิดค่าส่งเหมาแค่60 บาทเลยครับวันนี้
ค่ะ วันนี้คิดแค่60 บาทนะคะ
ท่านผู้ชมถูกกว่าป้าแมวนะคะวันนี้นะนี่ถูกกว่าเจ้าของช่องอีกนะคะท่านผู้ชม เป็นบอนสีของพี่นกน้อยนะคะป้าแมวก็แซวกันเล่นนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วแต่ละคนแล้วแต่ละแม่ค้านะคะไม่เกี่ยวกับป้าแมวเนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋าแล้วแต่หน้าไม้ของแต่ละคนนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อกี้ป้าแมวถามเรื่องปลายทางพี่นกน้อยว่าไงคะ
ค่ะ ปลายทางมีเป็นสัปดาห์หน้านะคะ มีค่ะ มี
ทำไมไม่เริ่มสัปดาห์นี้เนาะ
สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราเปิดบัญชีก่อนนะคะ
อ๋อเปิดบัญชีรับโอนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เปิดบัญชีรับโอนก่อนนะคะ
จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม เอาต้นในนี่ก่อนเลยเนาะเนี่ยเหลืองเงินทองมากหรือเปล่า
ค่ะ เหลืองมีเหลืองกันตนากับเหลืองสดุดีนะคะ
เอาเหลืองตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวนี้จ้ะ
ต้นแรกนะคะ เหลืองกันตนาค่ะ
จ้ะ จ้ะเท่าไหร่จ้าเหลืองกันตนา
100 บาทค่ะ
100 บาทอ่ะมาเหลืองตัวนี้ เหลืองสะดุดี
อ๋ออันแรกเป็นเหลืองสดุดี อันที่สองเหลืองกันตนาค่ะจะอยู่คู่กัน
เอา อันนี้ ต้นนี้ก่อนต้นนี้เหลือง
เหลืองสดุดีค่ะ
จ้า
100 บาทค่ะ
จ้า
เหลืองกันตนาก็100 บาทค่ะ
จ้าเอาหงสุวรรณไปเลยจ้ะ
หงสุวรรณนะคะ
ค่ะ
ราคา100 บาทค่ะ
จ้ะ
แล้วก็
ไก่แก้วไพฑูรย์จ้ะ
ไก่แก้วไพฑูรย์
จ้ะน่ะ
100 บาทค่ะ
จ้ะ มาเรื่อยๆจ้ะท่านผู้ชมด้านนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้วันอังคารค่ะ
โอ้ลูกไม้วันอังคาร
ใช่ ลูกไม้วันอังคารนะคะ อันนี้
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
เป็นกระถางไซส์ใหญ่นะคะ
จ้ะ
200 บาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า
มี2 กระถาง ค่ะ
เป็นลักษณะกระถางละ
200 บาทค่ะ
200 บาทลูกไม้วันอังคารนะคะท่านผู้ชมจ้ะ
เป็น ไซส์ใหญ่นะคะ
ต่อมาด้านนี้จ้า
ค่ะ อันนั้นเป็นศิลาดำนะคะ
จ้า
200 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
จ้า
อันนี้เป็น มหาชนกนะคะ
จ้า
มหาชนก250ค่ะ
จ้าโอ้โหวันนี้พี่นกมีลูกไม้
มหาชนก 250
สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวป้าแมวเขาจับกล้องไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม <laughs> ด้านนี้จ้า
อันนี้เป็นลูกไม้ของ ศิลาเพชร
จ้า
ศิลาเพชร200 บาทเช่นเดียวกัน
จ้าโอ้โห
ค่ะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ
ลูกไม้มีชื่อทั้งนั้นเลยพี่นกวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อมาด้านนี้จ้า
อันนี้เป็นลูกนพเก้าค่ะ
จ้า
ลูกไม้นพเก้านะคะ มี2กระถาง
จ้า
ให้ราคา200 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
จ้าโอ้โหท่านผู้ชมค่ะลูกไม้นพเก้าก็สวยนะกระดูกใบชัดเจนมากนะคะนี่ท่านผู้ชมดูสิคะ นพเก้าอ่ะเขาด่างมายังสวยเลยนี่ขนาดลูกไม้นะคะเนี่ยสวยขนาดนี้เลยท่านผู้ชมจ๋า
ค่ะ
โอ้โห
รัตนสิน
รัตนสินเป็นครึ่งของสิริพรนะคะผู้ชมเป็นครึ่งของสิริพรนะคะใช่สวยมากเนาะ
รัตนสิน <laughs> สวยมากค่ะกระถางนี้ ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
รัตนสินราคา250ค่ะ
กระถางละ250
ค่ะ
ท่านผู้ชมรีบมา F เลยนะคะนี่กระถางนี้เป็นครึ่งสิริพรนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสวยๆเลยกระถางละ250เนาะ
สวยมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมาด้านนี้จ้ะ
ต่อมาเป็นนาลีบูรพานะคะ
จ้ะ
นาลีบูรพาวันนี้จะมี3ไซส์นะคะ
เอาไซส์นี้ก่อนเลย
ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ไซส์นี้นะคะ
จ้ะ นี่นะท่านผู้ชม
ฟอร์มสวยมากนะคะ กระถางนี้นะคะขออยู่ที่500บาท
จ้ะอันนี้ป้ายทุกใบนะคะนาลีบุรพานะคะป้ายทุกใบเป็นบอนป้ายนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จ้ะต่อมากระถางนี้จ้ะ
กระถางที่2นะคะกระถางที่2ขออยู่ที่300บาทค่ะ
จ้ะ จ้ะต่อมาสุดท้ายจ้ะ
ค่ะอันนั้นกระถางป้าย1ใบนะคะแต่ว่าใบอื่นก็เริ่มป้ายแล้วขอ 250ค่ะ
จ้ะ ใช่ใช่ 250 บาทนะจ๊ะ
ค่ะ
ต่อมาเป็นชายชนจ้ะ
ชายชน200ค่ะ
มีสองกระถางใช่ไหม
ชายชนป้าย ใช่ค่ะชายชน
จ้ะ เดี๋ยวมา เอาด้านนู้นจ้ะ
ด้านโน้นเป็นหยกกำมะหยี่นะคะวันนี้ราคา150บาทค่ะ
จ้ะ กระถางละ100 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะหยกกำมะหยี่นะเขาบอกเสียงเรา เบาไปนะ
เสียงเบา
ใช่ FC บอกพี่นกก็ต้องดังๆหน่อยคือเราไม่ได้ตะโกนหรอกนะคือว่าเสียงบางทีเราป้าแมวยื่นไปตรงนู้นใช่ไหมคือว่า
ค่ะ
กล้องมันไปไกลเนาะ
โอเคค่ะ
ใช่หยกกำมะหยี่จ้ะ
หยกกำมะหยี่150ค่ะ
จ้ะ
หยกกำมะหยี่150 บาท
อ่ะริมนู้นเลยจ้ะ
อันนู้นนกสุดแสวงนะคะ
จ้ะ
100บาท
จ้ะ 100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะต่อกันที่
มาแก้ว
ม้าแก้ว150ค่ะ
จ้ะโอ้โหสวยมาก
150บาท
วาสุกีไหม
วาสุกรี150ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้วิมลสาครนะคะมี2กระถางค่ะพี่
จ้ะ จ้ะสองกระถางจ้ะ
นะคะมี2กระถางค่ะพี่แมว
กระถางละ
อันนี้กระถางละ200บาท
จ้ะโอ้โห
ค่ะวิมลสาคร
นี่พลาดไม่ได้เลยธาตุบางแก้วไซส์สวยมากเลยท่านผู้ชมค่ะธาตุบางแก้วสวยๆเลย
ธาตุบางแก้วอันนี้ขออนุญาตยกให้ดูนะคะ พี่สวยมาก
เอากล้อง
คือ
ไปอย่างนี้เดี๋ยวกลับกล้องก่อนป้าแม่ก็จับกล้องไม่ค่อยเป็นอ่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น
สมบูรณ์ละอันนี้สมบูรณ์นะคะอันนี้จะเป็น วันนี้พิเศษ อยู่ที่ราคา999บาทอันนี้ส่งฟรีนะคะ
อ๋อมี
สมบูรณ์มาก
ถ้าซื้อต้นอื่นด้วยก็คือส่งฟรีใช่ไหมคะถ้าใครซื้อธาตุบางแก้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
รวม
รวมกับต้นอื่นได้เลย
คือส่งฟรี
ใช่เป็นส่งฟรีไปเลย
เฉพาะ ต้นนี้แต่ว่ารวมต้นนี้ได้นะส่งฟรีโอ้โหท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ส่ง
<laughs>
เมื่อไหร่จะมีจัดโปรอย่างนี้นะพี่นก
ส่ง
FC บอกว่าทำไมพี่นกไม่จัดเป็นเซตเป็นชุดอาจจะสมมติว่า บอนหลายๆอย่างมารวมกันเซตละ200 300 400ประมาณนี้ค่ะคือว่า
อืมอ๋อ
อันนี้
ค่ะ
FC บอกป้าแมวมานะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า นี่ไง
โอเคพี่นกเก็บไว้พิจารณานะคะเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะได้เจอกันเนาะ
ใช่ FC บอกเอ้ยนี่
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมาก
เดี๋ยวป้าแมวเรื่องรีบไปทำก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่นกทำ <laughs> คุยเล่นคุยเล่น
<laughs> ได้ค่ะ
FC จะได้สนุกสนานไปด้วยเนาะอ่ะมาต้นนี้จ้า
โอเค ค่ะ อันนี้ พระโมคคัลลานะ
จ้า
พระโมคคัลลานะขออยู่ที่250 บาท
นี่นะคะท่านผู้ชมต้นนี้นะคะพระโมคคัลลานะคะต้นนี้นะ
พระโมคคัลลานะ ค่ะ
สวยๆนะคะ
ค่ะ สวยมาก250 บาทนะคะ
จ้ะ ต่อมาด้านนี้จ้า
อันนี้นครพนม นครพนมขอ
ตับจังหวัดนะคะท่านผู้ชมตับเท่าไหร่เอ่ย
ใช่เป็นตับจังหวัด ขออยู่ที่200ค่ะ
200 บาทนะคะท่านผู้ชมเวลาป้าแมวเอามาใกล้ๆกล้องมันจะเหมือนแบบนี้มันก็เหมือนของจริงนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวไม่ได้ซูมนะเป็นเหมือนของจริงเลยนะคะป้าแมวไม่ได้ซูมกล้องนะนี่กล้องป้าแมวจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมไกลๆเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่คือไกลๆแล้วนะคะนี่ไกลๆก็ยังเป็นแบบนี้นะ มาใกล้ๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกันลักษณะนี้นะคะป้าแมวไม่ได้ซูมกล้องนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะต่อมา
อันนี้เท้าลำไพค่ะ
จ้ะ
เท้าลำไพ250 บาท
250 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ต่อมาด้านนี้
อันนี้เป็น
ชมพูทวีปจ้ะ
ค่ะชมพูทวีปมี2กระถางค่ะ
จ้ะ
300ค่ะ
300 บาทเนาะ
300 บาท
เดี๋ยวป้าแมวกระเถิบกล้องมาด้านนี้ มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยนี่ชมพูทวีปท่านผู้ชมจ๋าแบบนี้นะ
มาถึง ค่ะ
เอาเดี๋ยวไปด้านนี้ก่อน
อันนี้เป็นนางตะเคียนทอง
จ้ะ
นางตะเคียนทองมี3กระถางนะคะ
ค่ะ
ขอ ราคา200 บาทค่ะ
จ้ะกระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชมตะเคียนทองนะคะอุ้ยตะเคียนทองเนี่ยเขาจะกัดสีสวยมากนะพี่นก
<laughs> ใช่หายากด้วย
จ้ะ
ค่ะ
ต่อมาสุดท้ายนู่นเลยจ้ะ
สุดท้ายนั้นเป็นปราสาททองนะคะ
จ้ะ
ปราสาททองมี2กระถางกับสีเรียบร้อยนะคะ
จ้ะ
ราคา150 บาทค่ะ
ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่สวยจังเลยอ่ะเศรษฐีสุพรรณเลยจ้ะ
เศรษฐีสุพรรณรับไป150ค่ะ
จ้ะ
150บาท
ยุทธหัตถีจ้ะพี่นก
ยุทธหัตถี150ค่ะ รับไปเลยนะคะ รับไปเลย150 บาทนะคะ
จ้ะ ยุทธหัตถี
นะคะยุทธหัตถีมี2 กระถาง
ต่อมาเป็นจอมทัพ
จอมทัพค่ะป้าแมว
จ้ะราคาเท่าไหร่จ้ะพี่นก
จะจอมทัพ70 บา
จ้ะ
ทค่ะ
พันดาวค่ะ
พันดาวนะคะพันดาว150ค่ะ
เริ่มกัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมกัดสีแล้วนะพันดาว150 บาทเนาะ
พันดาว ใช่
ต่อมาต้นนี้จ้ะพี่นก เดี๋ยวชื่อก่อนเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนแป๊บนึง
ดูที่ป้ายนะคะดูป้ายนิดนึงพี่นก ก็จำไม่ค่อยจะได้
อะไรเอ่ย
เพชรศรีปทุม
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
นะคะ เพชรศรีปทุมนะคะมีกระถางเดียวนะคะขอ 200 บาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม 200 บาทเนาะ
ค่ะขอ200 บาท
ต่อมาด้านนี้ค่ะ ฉลองกรุงพี่นกถามว่าแมวอะไรวะอะไรวะ
ฉลอง
FC ได้ยินไหมคะอะไรวะ อ่ะฉลองกรุงค่ะท่านผู้ชม
ฉลองกรุง150ค่ะ
150โอ้โหกระดูกใบชัดเจนนะคะท่านผู้ชมฉลองกรุงอ่ะเขาจะดูง่ายๆท่านผู้ชมค่ะนี่ใบเขาจะหักแบบนี้นะคะนี่นะคะคือฉลองกรุงนะคะ
ฉลองกรุง150ค่ะ
ฉลองกรุงมี2กระถาง
ใช่
จ้ะต่อมาต้นนี้จ้ะ
โอ้โหอันนี้อะไรนะคะ
เดี๋ยวว่าแมวอ่านชื่อก่อน
อ่า
สุ
สุริยะทรงกรดเนาะ
ต้นนี้สวยมากเป็นบอนใบกลมค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โห สุริยะทรงกรดนะคะ
จ้ะ
กระถางนี้ขอ400ค่ะ
400 บาทท่านผู้ชมจ๋า400 บาทนะคะนี่สวยมากนะคะสุริยะทรงกฎนะ
สุริยะทรงกรดขอ 400บาท
ค่ะ เดี๋ยวก่อนมามงกุฎก่อนนี่พี่นก
โอ้ยลืมนางเอก
ยอดมงกุฎด่างเท่าไหร่จ๊ะกระถางนี้ก่อน
ค่ะ ยอดมงกุฎยอดมงกุฎด่างมี3ไซส์นะคะ
จะเอาใส่นี้ก่อนใส่ที่มือป้าแมวก่อน
ไซส์ป้าแมวไซส์ที่มือป้าแมวนะคะเป็นไซส์ใหญ่
จ้ะ
600 บาทป้าแมวยกให้ดูก็ได้
600 บาทนี่นะคะท่านผู้ชม
ฮะ ค่ะ600นะคะ
ค่ะ ต่อ
ไซส์ต่อมา
ค่ะต้นนี้ค่ะพี่นก
ค่ะโอ้โหตัวนี้จำผิดนะคะขอแก้ไขตัวเลขนะคะพี่แมว
จ้ะเดี๋ยวแก้ไขตัวเลขนี่ถูกหรือแพง
ถูกลงกว่าเก่านะคะต้นนี้
เลยจ้ะ ท่านผู้ชม
ขอราคา350 บาทค่ะ
จ้ะนี่เดี๋ยวป้าแมวดูนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
มาใกล้ๆก็เป็นแบบนี้ไปไกลๆก็เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมไม่ได้ซูมนะคะคือด่างหนึ่งใบใบล่างก็ด่างใบบนก็คือหลอดใหม่ก็มาด่างแล้วนะคะคือ350ราคานี้ไม่แพงเลยเกาะเกร็ดด่างแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋า เอายอดมงกุฎเนาะไปเยอะเกาะเกร็ดอีกแล้วป้าแมวก็ติดแต่เกาะเกร็ด
เอ๊ะวันนี้
เพี้ยน ขออภัยค่ะยอดมงกุฎด่างนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ต่อมากระถางนี้ค่ะหลอดใหม่มาด่างเลยนี่พี่นกเห็นไหม
เห็นละ
เห็นไหมจ๊ะนี่สวยๆเลยใช่ท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวให้ดูนะนี่สวยๆเลยนะคะ
ขึ้นหลอดใหม่แล้วนะคะ
ข้าง ด้านในอ่ะไม่เดี๋ยวป้าแมวดูก่อน
ค่ะ
ไม่เผือกนะคะท่านผู้ชมไม่เผือกนะเขามีติดเขียวด้วยนะคะท่านผู้ชมไม่หลุดนะคะ
อ่าฮะ
กระถางเท่าไหร่เอ่ยพี่นก
ราคากระถางนี้ 600ค่ะ 600 บาทนะคะ 600บาท
จ้ะ 600 บาทนะ นี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ยอดมงกุฎนะคะ
ค่ะ
อ่ะต่อมาอันนี้ยิ่งด่างยิ่งสวยยิ่งเทพเลยด่างเหลืองมาเลยท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะนี่
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยพี่นก
กระถางนี้ขออยู่ที่650ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่นะคะ เอฟเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ650ถือว่าไม่แพงมีด่างเหลืองด่างขาวนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ คือเป็นไม้ด่างเนาะ
มาครบแล้วค่ะ
ครบหน้าเลยจ้ะ มาด้านนี้จ้ะ นี่สวยๆเลย
พลอยชมพู
เท่าไหร่จ๊ะ
พลอยชมพู100ค่ะ
100 บาทเสียงไม่มีแล้วท่านผู้ชมค่ะ100 บาทเนาะป้าแมวช่วยคุยเนาะ100 บาทจ้ะ
ค่ะ
ต้นนี้ล่ะ
เทพเทวานะคะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
เทพเทวาขอ150ค่ะ
จ้ะนายทองเหม็นจ้ะ
นายทองเหม็น200 บาทค่ะ
จ้ะด้านนู้นสีปาดค่ะ3 กระถางเลย
สีปราด 3กระถางนะคะ70
จ้ะ
บาทค่ะพี่แมว
จ้ะกระถางละ70 บาทเก็บกัดสีสวยเลย
ใช่ สวยๆเลยให้70 บาท
เอาด้านในก่อนจ้ะ
ด้านใน
จ้ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นสีปาดสีแดงๆค่ะสีแดงๆจ้ะ
สีตั้งต่อที่พญาศรีโสภานะคะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
100ค่ะ 100 บาท
จ้ะ 2 กระถางเลยใช่ไหมพี่นก
ใช่ค่ะมี2กระถาง
กระถางละ100 บาทนะจ๊ะต่อมาเป็นสีชมพูไอเนี้ย
จ้า มงกุฎเพชร
จ้ะ กระถางละ
มงกุฎเพชรกระถางละ100 บาทค่ะ
มี2 กระถางนะผู้ชม ค่ะต่อมาไปด้านนู้นเลยค่ะ จ้ะ
ต่อกันที่มงคลทรัพย์
จ้ะเท่าไหร่จ้ะมงคลทรัพย์
มงคลทรัพย์ตัดหน้าชมพูเรียบร้อยนะคะ
จ้ะสวยๆ
100 บาทค่ะ
100 บาทจ้ะ
100 บาท
อันนี้ละพี่นก
อันนี้เมืองพิจิตรนะคะ
โอ้โห
เมืองพิจิตร <laughs> ค่ะเป็นตับจังหวัดนะคะ
จังหวัดพิจิตรจ้า จ้าตับจังหวัดตับจังหวัด
ค่ะ150 บาทค่ะมี 2 กระถางค่ะ
150 บาท สองกระถางเนาะเอ๊ะเรามีตับจังหวัดอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวป้าแมวทวน
ค่ะ มีนครพนม
นครพนมมีพิจิตรนะคะท่านผู้ชม
กับจังหวัดพิจิตร วันนี้มา2จังหวัดค่ะ
ใช่ตับเป็นตับจังหวัดนะจ๊ะ
จ้า
จ้ะต่อมาด้านนี้จ้ะ
อันนี้ สิริพร
สิริพร
สิริพรอภัยพงศ์ค่ะ
อ๋อจ้ะ
สิริพรนะคะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
กระถางละ200 บาทค่ะ
จ้ะ200 บาทมี
สิริพร มี2กระถาง
สองกระถางเนาะ
ค่ะมี2กระถางนะคะ ต่อกันที่สุดปรารถนาค่ะวันนี้มี2หน้านะคะ
จ้ะ
นะคะพี่แมวอันนั้นเป็นหน้าขาวใช่ไหม
จ้ะ ใช่ใช่เดี๋ยว
หน้าขาวกับหน้าแดง
เขาจะกัดสีคล้ายๆกันค่ะพี่นก
ค่ะ
เท่าไหร่กระถางละ
อ๋อ กระถางละ150ค่ะ
จ้ะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม
150 บาท ค่ะ
แล้วอันนี้ละจ๊ะเนี่ย
อันนั้นเป็นเปาวุ้นจิ้น
อ๋อปลาวุ้นจิ้นสวยจังเลย
เปาวุ้นจิ้น200ค่ะเปาวุ้นจิ้น200 บาท
จ้ะกระถางละ 200มีสองกระถางเนาะ
ค่ะพี่ ต่อกันที่
ต่อมาเป็นคุณหญิงทองม้วนจ้า
คุณหญิงทองม้วนมี3กระถางนะคะกระถางแรกขอ
จ้ะ
ซูมนิดนึงนะคะคือเป็นกระถางใหญ่เนาะอันเนี้ย
จ้ะ
จัดสีสวยเลยขอ200นะคะ
จ้ะ200 บาทนะท่านผู้ชมค่ะ
อีก ค่ะแล้วก็ อีก2กระถางค่ะ
มาใกล้กับไกล
ใช่
เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ได้ซูมแบบให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะคะนี่คือ
ใช่
อันเขาเรียกอะไรวะจำไม่ได้คือมันเป็น ไม่ได้ใหญ่เกินไปคือว่าภาพแบบต้นไม้แบบไหนก็คือแบบนั้นนะคือ
ไซส์จริง ไซส์จริง
จ้ะเป็นไซส์จริงนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็พูดไม่เป็นนะ FC คงจะหัวเราะป้าแมวบ้างแหละเอ้ยยายแมวไม่ขายต้นไม้เลยพูดไม่เป็นนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ไซส์จริง
<laughs> จ้ะ
อันนี้เป็นไซส์ขนาดเล็กนะคะคือ วันนี้ให้ 150
เล็กลงมา จ้ะเล็กลงมาก่อนมานิดกินนิดนึง
ค่ะก็ให้150 บาทนะคะ
จ้ะ
มี2กระถางค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
150ทั้งสองกระถางเนาะ
ค่ะ
อันนี้จ้ะด้านนี้ด้านนี้
ต่อกันที่รัตนบุรีค่ะ
จ้ะรัตนบุรีจ้ะ
รัตนบุรีขอ150ค่ะ
จ้ะ ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้
ทองพันช่างค่ะพี่แมว
ทองพันช่างจ้ะ
ทองพันช่าง150 บาทนะคะ แล้วก็อันนั้นก็คือ
อัมพร
นะดวงอัมพร
จ้ะ
อัมพรเฉยๆเนาะ
อัมพรเฉยๆจ้ะ
อัมพรเฉยๆ100 บาทค่ะ
จ้ะ ไปนะ
ต่อกันที่ไก่ทองประเสริฐ
จ้ะ
ไก่ทองประเสริฐมี2กระถางนะคะ
จ้ะ
100 บาทจ้ะ100 บาท
ต่อมาชื่อป้าแมวจำชื่อไอ้มันชื่อ
เทพกนกพี่แมว
เทพกนก
เทพกนกเนาะมี2ไซส์
จ้ะ
ไซส์ใหญ่100นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ไซส์ย่อมลงมาขอ70 บาท
กระถางละ70 บาทโอ้สวยจัง
ใช่ ค่ะอันนี้
ทับทิมเมืองจันทร์
ทับทิมเมืองจันทร์นะคะ150 บาท
จ้ะ อันนี้นะจ๊ะเนี่ย
นะคะ อันนี้ทับทิมบูรพานะคะ
จ้า
150 บาทค่ะ
จ้ะเมืองจันทร์กับบูรพากระถางละ150 บาทเท่ากัน
เท่ากันค่ะพี่
จ้ะโอ้โหต่อมาดูมนต์สวรรค์ที่สวยจังเลย
มันจะหวานวันนี้คัดมาพิเศษเลยค่ะวันนี้หน้าแดงทุกใบทุกกระถาง
เท่าไหร่เอ่ย
ราคาเดิมค่ะให้150 บาทนะคะ
150 บาทนะท่านผู้ชมค่ะมี 3กระถางนะคะมนต์สวรรค์นะคะ
ค่ะ ใช่
กระถางละ150 บาทต่อไปจ้ะ
ตาละแม่นะคะ
จ้ะ
ตาละแม่กุสุมา
นี่นะคะแต่ละแม่
ค่ะตาละแม่1 2 3
จ้ะ
มี3กระถางค่ะให้
จ้ะ
FC ป้าแมวไป70 บาท
กระถางละ70 บาท
ใช่
จ้า
ค่ะ
พริกกับเกลือ
ค่ะมาต่อกันที่พริกกับเกลือนะคะ
จ้ะ
70 บาทเช่นเดียวกัน
โอ้ยสีสวยใบกลม
ใช่
ก้านดำนะคะท่านผู้ชมค่ะพริกกับเกลือนะ
ค่ะพริกกับเกลือนะคะ
นี่นะคะต่อไปเป็นทศกัณฐ์เลยจ้ะ
ทศกัณฐ์นะคะ
จ้ะ
ราคา200 บาทค่ะ
จ้ะ ต่อมาเป็นหนุมานจองถนนจ้ะ
ใช่หนุมานจองถนนต้นนี้สวยมากนะคะ
จ้ะ
ขอเป็นราคา100 บาทค่ะ
จ้ะ100 บาทนะท่านผู้ชมหลวงราชเสน่หา
ตัดสีเล็กน้อย หลวงราชเสน่หานะคะ100 บาทค่ะ
จ้ะ
100 บาท
หนุมานอมพระพา
หนุมานองค์พับพา
จ้ะ
70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะไอ้แล้วต้นข้างๆหนุมานอมพระพาคืออะไรหงสุวรรณ
หนุมานเชิญธง
หนุมานเชิญธงเท่าไหร่จ๊ะ
ตอนนี้150 บาทค่ะ
โอ้ยถูกจังเลย
150นะคะเชิญธง
จ้ะ แล้วต่อมาเป็นลูกไม้สวยๆของลูกไม้อะไรเอ่ย
ลูกไม้มีลูกไม้ฉลองกรุงนะคะแล้วก็มีลูกไม้พลอยชมพูนะคะ
จ้ะ จ้ะ
กระถางละ100 บาทค่ะ
อุ้ยวันนี้พี่นกสุดสวยเลยท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะลูกไม้
ลูกไม้
พลอยชมพูกับฉลองกรุงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะพี่ผสมกัน
ท่านผู้ชมดูก้านใบสิคะ
จะเป็นคละๆกันหลายๆแบบนะคะ
จ้ะเป็นลูกไม้นะเขาจะกัดสีไปมากกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่มัคควานนะคะ
จ้ะ
มัคควานมี1ต้นนะคะ100 บาท
จ้ะ
นะคะ อันนี้ตะละแม่จันทา
ตัวนู้นกวนอู
ตะละแม่จันทา 100 บาท
อ๋อตัวนี้ใช่เท่าไหร่100 บาท
ค่ะแล้วก็กวนอูนะคะ
จ้ะ
กวนอูก็ ให้70 บาทแล้วกันค่ะกวนอูให้ 70บาทเพชรพันล้าน70
จ้ะเพชรพันล้านจ้ะ
บาทค่ะพี่ ขออยู่ที่ราคา
นี่นะคะก็เป็น บอนสีของพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
70 บาท
มี70 บาทแต่ ตอนนี้ยังไม่มี50 บาทขาด50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
50 บาทมีชายชนเขียวนะคะ
อ๋อใช้ชนเขียว
ชายชนเขียว
ใช้คนลุ้นใช่ไหม
จ้ะชายชนลุ้น50 บาทเหมือนเดิมมีค่ะมีนะคะ
ขอดูตัวอย่างสัก
มีราคา ได้เลยค่ะ
ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้องน้อยพี่นกหยิบให้ดูนะคะ
จ้ะ
พี่นกหยิบให้ดูชายชนเขียว ชายชนเขียวนะคะพี่แมวค่ะ
นี่ท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ
ชายชนเขียวมีอยู่ค่ะ50 บาท
50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตู้นู้นไม่ขายเลยพี่นก
ตัวนู้นยังค่ะ
ยังไม่โตใช่ไหม
ค่ะยังไม่โตค่ะเดี๋ยวให้สวยๆก่อนนะคะเดี๋ยวคัดมาให้ FC พี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นเบอร์พี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ราคาโปรนี้เลยนะคะ60 บาทกี่กระถางก็ได้นะคะยกเว้นธาตุบางแก้วส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมค่ะใคร F ธาตุบางแก้วพี่นกส่งให้ฟรีมีต้นเดียวด้วย
มีต้นเดียว
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมววันนี้ก็ สวัสดีไปกระบอนสีสวยๆนี่นะคะธาตุบางแก้วของพี่นกต้นนี้นะคะท่านผู้ชม990 บาท
ค่ะ
ซื้อกี่ต้นก็ได้คือส่งฟรีเฉพาะรวมไปในธาตุบางแก้วเนาะ
ค่ะ ใช่เลย
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ให้ส่งฟรีเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีของพี่นกนะคะวันนี้สวยๆเลยค่ะทุกต้นวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยหวยออกด้วย
วันนี้วันที่16ค่ะวันดีนะคะ
วันดีท่านผู้ชม
วันรวยค่ะ
ซื้อหวยแล้วก็มา F บอนสีพี่นกเนาะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรวยๆถูกหวยทุกท่านนะคะ
ค่ะ
พี่นกจะฝากอะไรไหมคะ
อ๋อพี่นกก็ฝากติดตามช่องป้าแมวบอนสีด้วยนะคะ FC ทุกท่านเพราะว่าป้าแมวช่วยพี่นกมาตลอดเลยนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม
ค่ะค่ะช่วยกดใช่ช่วยบอกต่อๆกันแล้วกดติดตามเยอะๆนะคะ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมก็หัวเราะมากเลยนะเรา
<laughs> เราก็หัวเราะ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ